3 เรื่องนี้จะทำให้คนแก่เร็วค่ะ ร่างกายอยู่ได้เพราะว่าการที่เรากินอาหารเข้าไปนะคะ แล้วก็แปลงอาหารเหล่านี้เป็นพลังงานนะ You are what you eat นะคะ คุณคือผลลัพธ์จากอาหารที่คุณกินสามเรื่องนี้มาทำให้เราแก่เร็ว เรื่องที่1ก็คือช่วงเช้าเป็นช่วงนาทีทองนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้อย่างดีเยี่ยม เหมาะมากนะกับการที่เราจะออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ ร่างกายเรามีการเผาผลาญไขมันอยู่แล้วนะคะ ก็มีการกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเพิ่มขึ้นนะคะ ใครที่มีหน้าท้องนะคะ ใครที่มีต้นแขนต้นขาและต้องการที่จะเอาไขมันพวกนี้ออกมาใช้เป็นพลังงานออกมา burn นะคะ หญิงแนะนำว่าช่วงเช้าเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดกับการออกกำลังกายค่ะ ถ้าเราหยุดการเผาผลาญไขมันโดยการที่เราเติมแป้งเข้าไป เพื่อที่จะทำให้อินซูลินมันพุ่งขึ้นมา ตรงนั้นแหละนะคะ เป็นส่วนที่ร่างกายหยุดการเผาผลาญไขมันทันทีนะคะ แทนที่เขาจะได้เอาไขมันมาใช้นะคะ เรียกว่าช่วงคีโตเนี่ยเขากลับต้องไปเผาผลาญน้ำตาลที่เราเพิ่งกินเข้าไปแทนนะคะ ดังนั้นช่วงเช้าเนี่ยจึงเป็นช่วงที่หญิงใช้ชามาเต้นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนั่นเอง นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นแล้วนะคะ ใช้คีโตนแล้วเนี่ยก็ยังทำให้ผิวของเราดีขึ้นด้วย หน้าเด็กลงด้วย อารมณ์ดีด้วย ทำให้เรามีพลังงานนะคะ เตรียมพร้อมต่อการใช้งานทั้งวันเลย แล้วก็อันที่2นะคะ ก็คือการกินจุกจิก เป็นตัวหนึ่งที่เพิ่มระดับของอินซูลินของเราเรื่อยๆ ทำให้ตับของเราเนี่ยผลิตอินซูลินเรื่อยๆ อินซูลินทำหน้าที่เปิดประตูเซลล์เป็น receptor ให้เอาสารอาหารนะคะ หรือว่าตัวน้ำตาลเนี่ยเข้าไปสู่เซลล์และแปลงเป็นพลังงานนั่นเอง ทุกๆ ครั้งที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยที่เป็นประเภทแป้ง ตับจะผลิตอินซูลินออกมาทุกครั้ง เวลาที่ร่างกายจัดการไม่ได้นะอินซูลินมันท่วมท้นค่ะ สุดท้ายคุณก็จะมีไขมันที่เป็นปริมาณมากๆ สุดท้ายก็เกิดโรคตามมานั่นเองข้อที่3ก็คือสภาวะความเครียดและความกังวลค่ะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสภาวะเป็นกรดเยอะนะคะ เลยว่าทุกครั้งที่ร่างกายเป็นกรดเนี่ยหรือเลือดเป็นกรดเนี่ยคุณก็จะแก่ลงนะ ผิวก็จะแห้งกร้าน ผมมันก็จะร่วง ความเครียดทำให้เรานอนไม่หลับ ความเครียดทำให้เราเป็นกรดไหลย้อน ความเครียดทำให้เราเนี่ยอารมณ์เสียง่าย แล้วก็ความเครียดทำให้เรามองโลกในแง่ลบนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่มองลบมากๆเลย คนที่อยู่ใกล้เราเขาก็ไม่มีความสุขนะ สุดท้ายเขาก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้เรานะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา ใช้การบริหารจิตข้างในนะคะ โดยการที่นั่งสมาธิค่ะ มันเหมือนกับการที่เราเอาจิตของเราเนี่ยไปโฟกัสกับปัญหา แล้วก็เอาจิตของเราไปจับอยู่กับปัญหาต่างๆ แต่เวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ย มันเหมือนกับการที่เรา ดึงจิตของเรานะคะ กลับมาที่กาย คุณจะกลายเป็นคนที่อารมณ์ดีขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่เห็นความเป็นไปได้ต่างๆ ในชีวิตมากขึ้น และคุณก็จะรักตัวเองมากขึ้น และคุณก็จะรักคนอื่นมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่ยังไม่เคยทำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ วันละ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ และทำให้จิตของคุณเนี่ยมันอยู่กับกายนะคะ โดยการรู้สึกตัวตลอดเวลานั่นเองนะคะ หญิงอยากเห็นคนไทยและคนที่ติดตามเพจหญิงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวย และก็มีความสุขค่ะ